มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับว่าสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับ
ผมจะขอแบบ มาเก็บตังค์สักล้านห้าครับ
โอ้ย
ค่าอะไรครับ
โอ้ย
ก็ปลาเล็กกินปลาใหญ่ไงครับเอ้ยปลาใหญ่กินปลาเล็กไงครับ
เฮ้ย
เราเราเราไม่ให้ผมทำอะไรให้คุณก่อน
โอ้ย
ก็โดนบีบมาแถบแบบนั้นเหมือนกันอะ
ใครใครบีบครับ
แอลเคครับ
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับ
ไม่แล้วผมต้องจ่ายคุณเรื่องอะไรครับ
โอ้ย
คือเอาตรงๆนะผมผมอะข้างหลังผมเนี่ยก็ภาระผมเหมือนกันอะ
โอ้ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้ไปสร้าง
ไม่จ่ายผมก็ตีครับมันไม่ใช่ภาระของผมครับ
เฮ้ย
ก็ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรให้พวกคุณเลยนะ
อุ้ย
มันไม่ใช่ภาระของผมหรือเปล่า
อุ้ย
ก็คือ ถ้าผมไม่จ่ายคือตีเลยเพราะงั้น ไม่นี่ผมขอเหตุผลที่มันที่ผมที่สมควรจ่ายผมก็จะจ่ายครับ
โอ้ย สวนว่ะ
ไปนะครับ
ถ้าเหตุผลมันฟังแล้วมันสมควรจ่ายครับผมก็จะจ่ายให้ครับล้านห้า
ก็ผมอยากมาเก็บอะดิ
แต่คือแต่คือแต่คือผมยังไม่รู้เลยอะว่าว่าผมต้องจ่ายเรื่องอะไรอะ
ผมก็อยากมาเก็บอะครับ
คืออยากมาเก็บก็มาเก็บอย่างเงี้ยเลยครับ
ให้ได้หรือเปล่าอะ
เอ้ย
ให้ได้หรือเปล่าล่ะครับ
กูว่าเซเว่นเย็นต้องเปลี่ยนคนคุยเว้ยไม่แข็งพอ
อันนี้นี่คือต้องมาเก็บแก๊งผมเงี้ยครับ
เชอริส เชอริสสู้เต็มที่
นี่ต้องไล่เก็บทั้งเมืองหรือเปล่า
โอ้โห
ก็เล็กกว่าผมก็โดนทั้งนั้นแหละครับ
<laughs> คือถ้าผมไม่จ่ายคือต้องตีผมใช่ไหม
แล้วแต่คุณครับสิทธิคุณ มันมันไม่ใช่สิทธิผมอะดิ
อ้าวเขาเขาไม่จ่ายก็จะจะจะตีเขาไหมล่ะเขาถามเนี่ย
อันนี้นี้สอบถามเป็นความรู้แล้วกันครับถ้าผมไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เออ
โดนนะครับผมก็เคยโดนมาเหมือนกันอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผมก็โดนมาแบบเนี้ย ผมไม่อยากอันนี้หรอกครับแต่ผมก็โดนมาแบบเนี้ย
โดนขึ้นบ้านใหม่เลยครับ
ถ้าผมถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมก็ต้อง โดนฝ่ายเดียวดิครับ มันก็สิทธิ์ของคุณหรือเปล่าว่าคุณจะทำอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ อุ้ย
ขอปรึกษากันแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮียเอาจัด
ล้านห้า
มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ครับพี่มาจากไอคอนมาจากมาจากมาจากนครนายกไงพี่ไปเจอพวกเรามาแล้วไงวันนี้ใครเจอพี่บ้างอ่ะ ใครเจอใครเจอพี่บ้างอ่ะวันเนี้ย ที่ไอคอนอ่ะ
ผมให้เวลาสองนาทีนะครับ
พูดพูดพูดให้ผมฟังด้วยดิผมอยากได้ยินอ่ะ มันตะโกนได้ไหมครับ ว่าคุยอะไรกันอ่ะ
ไม่ครับคุยกันก็ได้ใจเย็น
เขาคุยกันพี่ผม
กูรู้เขาคุยกันเขาคงไม่นั่งเล่นหมากเก็บกันหรอกไอ้เอ็ก
ไม่ คุยเขาคุยแบบคือเจ้าแบบไม่มีชั้นเชิงเลยอะ
อะไร ใช่ใช่พี่ก็ฟังอยู่ เดี๋ยวดูดิว่าเทอรี่จะแก้เกมไง มันง่ายไป
ง่ายไปง่าย
เออลดลดลงได้ไหมครับ
เขามาแล้วเขา
ลดลงได้ไหมลดลงได้ไหม ลดลงได้ไหมครับลดลงได้ไหมครับ
ขอบคุณครับน้องเจน้องเจขอบคุณครับ
ให้ผมลดลง
อ๋อบอสผมมาแล้วเนี่ยเราคุยกับบอสผมก็ได้ครับ
โอเคครับ
เราบอสกูเบียร์ช้างแค่นั้นแหละ
พี่ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับเราบอสกูเบียร์ช้างอ่ะ
เอาดูดบุหรี่ไม่ไม่จุดแล้วครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับไปก่อนครับ
อ่าอันนี้อันนี้คือ
ไอ้เฮียบอสกูเบียร์ช้าง
ผมจะมาเก็บตังค์ล้านห้าครับ
มึงดูเชิงนะ
ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้นครับ
งั้นเอางี้ได้ไหมครับ คือตอนเนี้ย ผมถามว่าผมอยากจ่ายไหม ผมจ่ายให้ได้ครับ แต่แค่ว่าผมมีภาระต้องผ่อนบ้านนะครับ ถ้าผมจ่ายผมขอจ่ายหลังวันที่สิบได้ไหมครับ ของเดือนหน้า
ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่แบบ มันมันไม่ใช่ปัญหาของแก๊งพวกผมอะดินั่นคือมันปัญหาของแก๊งคุณอะ ถูกไหมครับ
เอา
เออว่า
เรียกลงตามลุงมาดูไหมพี่
ลุงยังไม่
อันนี้เขาอันนี้เหมือนเขาก็จะโดนอีกแก๊งมาอยู่แล้วนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุงยังไม่มาเลย
มามาเรียกเฉยๆเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่มา
เออ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับขึ้นบ้านใหม่ให้ครับ
เปิดกันเลยเปิดเปิดกันเลยเปิดกันเลย
เหมือน
ใช่ครับ
เหมือนที่ผมโดนเหมือนกันครับขึ้นบ้านใหม่อ่ะ
เออคิด ไม่ต้องไปคิดหรอกครับว่าค่าอะไรคิดว่าโดนไถ่ตังค์อะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไอ้เฮียยอมปะวะโจ เอ้ย
งั้นงั้นขอแป๊บหนึ่งนะครับ
ตอนตอนที่ผมโดนผมก็ขอแป๊บนึงนี่แหละครับโดนอุ้มทั้งหมดเลยครับ
แล้วพี่จะเราเรื่องหน้าอับไอซ์เขาฟังทำเหี้ยอะไรนะ
ลุงแล้วลุงทำอะไรอยู่วะ
ยอมจ่ายอะครับ แต่จะเสียหนักกว่าเดิมนะ
ให้มันล้านนึงก็พอ
ไม่คิดจะสู้อะครับ
ลุงอยู่ไหนวะ
เอ่อเป็นล้านหนึ่งได้ไหมครับ
ลดไม่ได้ดิครับ ผมก็โดนมาเหมือนกันครับ เลขสองศูนย์สามครับ
สักสักครู่สักครู่นะครับสักครู่
ถ้าก็ดูแข่งอยู่ไม่เป็นไรเราก็ดูขำๆไปแชทจะไปคิดเยอะพี่ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
ลุงจอนอยู่ปะวะ
แต่เอ็กเอ็กมันบอกไง
อยู่อยู่
เราได้เป็นผู้ผู้ฟังให้ดีครับพี่ปอทำอะไรไม่ได้ครับพี่ไม่อยากข้ามหน้าข้ามตา
คือคือตอนนี้คนเก็บเงินแก๊งไม่อยู่อะครับ
อะไรนะครับ
เอาเอาเบอร์ไม่ได้ไหมครับเดี๋ยวอย่างนี้เอาเบอร์ไว้เดี๋ยวคนเก็บเงินแก๊งอ่ะเขาซ้อมอยู่เดี๋ยวเขามาแล้วผมโทรไปบอกเลขอย่างนี้ดีกว่าไหม
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อไหร่ครับ
วันนี้เขามาปะ
น่าน่าจะครับน่าจะ
ผมขอเป็นวันนี้นะ
วันนี้เที่ยงคืนครับ
เอาเอาเบอร์ใครไว้สักคนอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเที่ยงคืนผมมาใหม่อีกรอบนึง
ได้ครับ
คืนนานไปห้าทุ่มแล้วกันครับ
ไม่ไม่เกินเที่ยงคืนดีกว่า
ห้าทุ่มแล้วกันครับห้าทุ่มเนาะ
ห้าทุ่มดีกว่าครับ
ได้ครับได้ครับ
เป็นห้าทุ่มผมเอาคำตอบนะครับ
ไปดับเลยก็ได้ปะ
ตอนนี้
ค่อยๆก็ได้
เจเลสเจเลสอยู่ไหนใช่พี่
ไอ้ผมส่งรูปให้ลุงละอยู่ยังไงมาเดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไรขึ้นแต่น่าจะแต่เซเว่นเยียน่าจะน่าจะน่าน่าจะเก็บเงินอะล้านห้า
ล้านห้าเหรอ
ขับรถกูอะ
เออเดี๋ยว
ไปไหนนี่ไปไหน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 
พี่ต้องฟังเขาก่อนนะต้องฟังเขาก่อน
กูคิดว่า
คือเรา
ทำไม
พอเราจ่ายเราเราเริ่มจ่ายง่ายไปตั้งแต่ The Ripper
ใช่มันจ่ายง่ายเกินไปแล้ว
ไม่เราทำอะไรไม่ได้เว้ยเราทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้โดนไปโดนไปกี่แก๊งแล้วครับ
โดนไปสามแก๊งครับ
สามแก๊ง
สามแก๊งแก๊งละเท่าไหร่ครับ
ก็
แก๊งแรกก็สี่ล้านมั้งครับ
แก๊งก็กล่องจูนกล่องหนึ่ง
กล่องจูนกล่องหนึ่งครับใช่ครับ
ครับ
แก๊งแรกครับแก๊งแรก
The Ripper
The Ripper สี่ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
ได้กล่องจูนไปเลยเหรอ
ไม่สี่ล้าน
กล่องจูนกล่องจูน
ก็เอากล่องจูนไปครับ
อ่าฮะ
เป็นกล่องจูน
แล้วแล้วแล้วอะไรครับ
ไม่แต่อันนั้นอันนั้นคือปัญหาของของมันเขาไม่ได้มากดเราอันนั้นคือปัญหาแค่คนของเราแบบ
ไปผิด
พูดใช่ครับ
อ่าโอเคแก๊งแรกก็ถือว่าไม่นับแล้วกันเนาะแก๊งแก๊งต่อไปมีไหมฮะ
ล่าสุดอะไรวะ
ไม่ไม่มีมีแค่ดี
ไม่มีมีมีแค่มีแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีเดดไดมอนเฮดมาขอให้เปลี่ยนสีสูท
เฉยๆใช่
อ๋อแต่แก๊งแก๊งแต่แก๊งที่สามนี่คือไอ้เซเว่นเยียนี่คือเงินเลย
ใช่
ใช่ครับ
อยู่ดีๆมาขอ
อันนี้โดยโดยตรงแบบไม่มีปัญหาอะไรเลย
อ๋อ get ละเข้าใจแล้ว แล้วอย่างนี้จะแก้ยังไงครับหรือยังคิดอยู่
ทำอะไรไม่ได้มันติดบ้าน
ไม่มี
พี่มันทำอะไรไม่ได้ครับ ใช่ครับมันติดบ้าน
พี่พี่เปาว่าไงครับเรื่องนี้
พี่เปาผมขอคำปรึกษาได้ไหมถ้าเจออะไรประมาณนี้
มันทำอะไรไม่ได้ยังไงมันต้องจ่ายบ้านให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นเขาไม่เป็นไร
ใช่
มันทำอะไรไม่ได้เลยแม่งไม่มีทางออกเลย
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย
อืม มันทำมันทำอะไรไม่ได้จริงบ่
เลย
หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด
ไม่ที่ทำได้ตอนเนี้ยก็
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง
รีบฟาร์ม รีบจ่ายบ้าน รีบขึ้นอาวุธแล้วไปตีมัน
เออ
ทำไมเขาอยากเขาไม่อยากเล่นกับเราสนุกสนุกกับว่าทำไมเขาต้องทำ
ใช่ใช่
โอ้โห เจ็บสัตว์ เจ็บสัตว์ เจ็บสัตว์ดอกนี้เจ็บสัตว์
ดีแล้วพี่จะได้มีแรงจะได้มีแรงแค้นหน่อย
ใช่มัน
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง
มันไม่อยากเล่นแบบสนุกสนุกไงถ้ามันอยากเล่นสนุกมันก็มึงปล่อยให้กูบ้านจบอ่ะมึงตีเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ที่เจ็บสัตว์ เจ็บสัตว์
อันนี้มันติดบ้านไงเราไม่มีทางออกอยู่แล้วอ่ะ
ถ้าไม่ติดเรื่องบ้านเราก็
ไม่มันไม่มีทางเลือกเลย
เอ็กเอ็กว่าไงวะเอ็ก
มันไม่มีทางเลือกเลยอะพี่
เอ็กเอ็กว่าไง
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าไม่ติดสมมติว่าเราไม่ติดบ้านอ่ะ สมมตินะ
หรือเรื่องแก๊งเขาแชท
อาวุธเราไม่พร้อมก็จริงเว้ยแต่ว่าเราก็ยังได้เล่นไงอันนี้แม่งมันมันไม่มี choice ให้ได้เล่นไงเพราะว่าเราต้องฟาร์มไง
ใช่ใช่
ไม่งั้นไม่มีเงินจ่ายบ้าน
แล้วถามว่าเขาไม่อยากเล่นเราสนุกไงเขาอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากำหมัดไป
เราขอรถไปได้ปะล่ะเราขอรถมันดิ
ไม่
ที่รถไปแล้ว
เขาไม่ให้
ไม่ได้ครับไม่ให้ลดเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพวกผมเก็บความแค้นนี้ไว้
ไม่แต่ตอนนี้เราก็ไม่พร้อมตีใช่ป่ะหรือว่าไงครับ
ใครเป็นจักรพรรดิเราอยู่อะตอนเนี้ยใครคุ้มครองเราอยู่อะ
เอแซครับ
เรียกเอซมาคุยได้ไหมอ่ะ
อืม
เรื่องเนี้ย
น่าจะสักล้านนึงเลย
เขาเก็บเยอะ
ผมโทรไปแล้วเมื่อกี้ผมโทรไปแล้ว แต่เขา
เขาไม่อยู่หรือเปล่า
ไม่อยู่
เดี๋ยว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 โทรหาคนอื่นให้แป๊บนึง
เอซเหรอ
ใช่ผมผมคุยกับพี่ก๊อฟไว้ครับ เรื่องที่เขาผมไปหยุดให้เขาดูแลครับ
เขาคุ้มครองใช่ป่ะ
มันเก็บเยอะ
ใช่
งั้นตอนนี้ทางที่ดีที่สุดก็คือต้องพึ่งที่สุดคือ เอซทางที่ดีที่สุดคือ
ต้องให้เอซมาคุย
เอาตอนเนี้ยไม่ต้องติดต่อติดต่อใครก็ได้ที่อยู่เอซอะแล้วเขาจะติดต่อกันเองครับ เอาเบื้องต้นนะถ้าเบื้องต้นนะ
ผมมีเบอร์
มึงมึงเงียบๆไปก่อน
อ่าขอโทษ
อุ้ยหนุ่มผู้ชายปะเนี่ย
มึงเข้าเมืองมาวันแรกมึงมีเบอร์ทุกคนไม่ได้
ไม่ผมมีเบอร์พี่เอแซบิ๊กบอสเขาให้เบอร์ผม
ตอนไหน
ตอนเมื่อวานตอนประมาณตีสี่ตีห้า
อ่ะโอเค อ่ะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยครับ
ขอขอเบอร์ไป มีบิ๊กบอสอยู่ไม่เป็นไรอ่ะอ่ะลองโทรหาบิ๊กบอสดูครับ
อ่า
เผื่อเขาจะช่วยได้
เดี๋ยวผมนึกแป๊บนึงเบอร์พี่บิ๊กบอสสี่ห้าหกสองสามเจ็ด
ขอบคุณครับ
ครับพี่
อุ๊ยหนุ่มชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแบร์แบ็คครับ
ฮัลโหลครับ
พี่
แบร์แบ็กหมีดำเหรอ
ใช่ครับพี่
หมีหมีดำหมีใช่ไหม
ใช่ครับพี่หมีด
โอเคหมีนะ โอเค
ำครับพี่
โอเค
มันจะมากี่
อายุเท่าไหร่นะ
อยากรู้มากเลยเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ ซี โอ ซี ครับพี่
ไอซีอ่ะ
ไอ ซี เล่นสิบสี่ครับ
โอซีอ่ะ
เล่นสิบเอ็ดเอ้ยสิบเอ็ด
โอซีก็เล่นเหมือนกันเหรอเนี่ย
หยอกหยอกสิบเอ็ดพี่สิบเอ็ดเกิดปีสองห้าห้าสี่วันที่เก้ามีนาเดือนสาม
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงบอกกูแล้วมึงบอกกูมึงก็บอกกูแบบนี้
Happy birthday เว้ย
เดี๋ยวไหม
กราปี้
พี่เปาพี่เปาผมขอ
เกิดปีแล้วนะสองห้าเลยนะ
สองห้าห้าสี่
พี่เปา
โอ้โหเฮียกูดูแก่
ครับครับครับ
พี่เผาพี่เผาพี่เผา
ว่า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 
ใครเรียกใครเรียกกูวะครับ
พี่เผาไม่ใช่พี่เผา
อ๋อพี่พาวโอเคว่าแต่คุณไอรีนอยู่แก๊งนี้หรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหลครับ
อ่าอ่าผมไม่ใช่แก๊งนี้ครับพี่เปา
อ่าไม่ใช่แก๊งนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอ้า งงหมดแล้วเนี่ย
ลองลองถามเขาดูครับเมื่อในแก๊งมีคน
นะครับขอบคุณมากครับ
ยังไม่ได้นอน
ไอรีนไอไม่ใช่ไอรีนซิกซิก
เขาบอก
ไม่มีครับพี่
แก๊งเฮอริสไม่มีคนชื่อไอรีนเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
เอ้า
เป็นแก๊งใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่จะซิกซิกจะซิกซิกไม่ใช่ไม่ใช่ไอรีนไม่ใช่ไอรีนซิกซิกไอรีนไอรีนไหนวะที่พี่รู้จักอ่ะ
ใช่ครับ
แบบโดนมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
เขาเขาว่าไงบ้างอ่ะน้อง
ไม่พี่เขาบอกว่าเขาเล่นเล่น airdrop อยู่ครับ เดี๋ยวเขา
เออเออเออเดี๋ยวเขาค่อยเขาเข้ามาคุยเลยได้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 
พี่เป้าครับ
ครับครับ
ผมถามอะไรหน่อยพี่
ครับครับ
กาชามาตอนไหนครับเนี่ย
กาชามาตอนไหนเอ่อพี่มองว่าสิ้นเดือนนี้ครับ
อ๋อสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ครับ
สวยสวย
อย่าอย่า
เริ่มขี้เกียจฟาวแล้วดิ
อย่าไป
ใส่เยอะป่ะใส่เยอะป่ะใส่เยอะป่ะ
ในแก๊งมันขี้เกียจ
ไม่ไม่พี่ใส่ใส่ส่วนตัวไงผม
เออถ้าจะเอาของส่วนตัวของแก๊งไม่ต้องเลยเดี๋ยวเด็กในแก๊งมันขี้เกียจ
ใส่เยอะป่ะใส่เยอะป่ะใส่เยอะป่ะ
มันอยู่ที่แรงแค้นนะพี่ แต่ตอนนี้แค้นจัด
แค้นมากใส่มาก
โอ้โห
ใช่น่าจะแค้นจัดนะพี่
ใจเย็นเด้อแต่แต่แต่ก็แต่ก็แต่ก็ได้ครับแล้วแต่ครับเพราะพี่ก็ใส่เหมือนกัน
พี่พี่จะ
เออเขาอยู่ไลเกอร์ฮะ
หมื่น
เป้าไหม
หมื่นลูก
เป้าไหมมีแบบกี่ลูกอะพี่
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะ
โอ้ระดับพี่เปาไม่ต่ำกว่าสองแสนลูกอยู่แล้ว
ก็เฮียแล้วสองแสนลูก
โอ้โห
เอ้ยไอโจไอซีชื่ออะไรนะ
ครับ ตาครับพี่
ไอซีนะ
ครับ ชื่อตาครับ
ตาใช่ปะ
ครับ ตา
ตาโอเคโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
พี่เรียกโจได้ป่าวะ
ได้ครับพี่
โอเคโจเนี่ย
นั้นผมโทรไปหาลูกพี่ผมอ่ะจะให้ลูกพี่ผมพาไปขโมยรถอ่ะ
อ่า
แต่ลูกลูกพี่ผมบอกว่า แก๊งเองยังเล็ก
อ่าฮะ
แก๊งเองยังเล็กเองอย่าเพิ่งไปขโมยเลยแล้วผมก็เลยถามกลับไปว่า แล้วลูกพี่จะให้ผมตีไอ้นี่ขึ้นมาทำไม
อ่า
แล้วเขาก็หัวเรอยย้อผม
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อ
ที่การรถอะที่การรถอะ
เอ้ยเรามีลูกพี่ไม่ใช่หรอ
ใช่พี่จุก
เอออ้าวแล้วพี่จุกโทรหาแล้วเดี๋ยวโทรหาพี่จุกดิพี่จุกอ่ะพี่จุกเขาว่าไงอ่ะ
ผมยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่ได้โทรเลยครับ
เออลองลองส่ง message ไปหาพี่จุกดูว่าแบบพี่จุกครับผมจะโดนอะไรอย่างเงี้ยพี่จุกลองดิพี่จุกเขาช่วยอะไรได้บ้างเปล่าประเด็น
เมื่อกี้ผมจะพูดแล้ว ผมลูกน้องจุกปากเหม็น ระวังระวังลูกพี่ผมจะลงมาเล่นด้วย
ใช่บอกเขาไปว่าเป็นลูกน้องของจุกปากเหม็น
ถ้าจุกมาจริงๆจุกพูดเลขเดียวก็ตายหมดแก๊งแล้ว
เลขอะไรครับ
เลขห้าคำเดียวอะ
โอ้โห
โอ้พี่
เกินไป
พี่บูลลี่เนี่ย
ฮะ
เอ้ยตาพี่รู้แล้วถ้าถ้าอย่างงี้ต้อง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 เรียกจุกมา ตอนนี้เรามีสองทางไว้มีเอแซกับจุกแค่แหละ แต่ไม่รู้จะช่วยได้ปะนะ
ใช้ซีพี่จุกแล้วอ่ะ
เอาไว้เอาไอ้จุกมาจะโดนหนักกว่าเดิม
เรามีสองแผนเรามีสองแผนไงตอนเนี้ยเอา เอแซ ก่อน อันนี้ซีเรียสนะเอาบิ๊กบอส เอแซ เอาเรียก เอแซ ก่อนแล้วก็ที่คุ้มครองอยู่แล้วก็จุกโอเคแค่นั้น
เฮ้ยเราเรานัดเขาซ้อมไว้นี่
ซ้อมอะไรครับ
ผมนัดผมนัดซ้อมไว้ที่ training พี่
อ่าเขามาอยู่ที่ห้าทุ่มไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมเลื่อนทางนู้นนะครับ
โอเค เอาว่ะ
โอ้พี่แบบโดนเยอะจริงพวกผมอ่ะ
ใจเย็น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 
โดนเยอะจริง
ใจเย็นใจเย็น
รวมๆแล้วหลายอยู่
อ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
จะสิบจะสิบ เอ็ม แล้วมั้งนี่
อยากเล่นนะแต่เล่นไม่ได้สักแก๊งเลย
แล้วแล้วมีอาวุธยังครับมีอาวุธกันยังครับ
ผมมีแค่พี่เปาสมทบทุนทำให้ผมไหมพี่ ผมมีแค่บวกศูนย์อ่ะผมต้องร้อยแปดทีอ่ะ
ใจเย็นดี
ศูนย์ร้อยแปดที
เนี่ยกาชารอบเนี้ย
ผมไปตีบวกหนึ่งใช่ไหมพี่ผมไปตีบวกหนึ่งทีเดียวติด
เอาสักล้าน
แล้วผมจะขึ้นบวกสอง
ผมจะขอพี่เปาที่งานเรียกพี่เปาแล้วจะจะไม่
แล้วแฟนผมก็บอกว่าถ้าตีไม่ติดอ่ะ
ไทยโอซีได้ไหม
ลาบวชเถอะผมตีไม่ติดพี่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ติดมันไม่ยากหรอกเดี๋ยวเติมกาชารอบนี้ก็ติดแล้ว เติมจะเติมเท่าไหร่อ่ะเติมเท่าไหร่อ่ะ
มีแรงแค้นด้วยเลยประเด็น
คิดคิดอยู่ครับพี่
มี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  minimum ป่ะ minimum ป่ะ
minimum ก็หมื่นปลายๆครับหลักหมื่น
หมื่นหมื่นบาทหรือหมื่นลูก
หมื่นหมื่นบาทครับหมายถึงว่าเก้าหมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันนี้แค้นน้อยเหรอ
ใช่ครับแค้นน้อยจริงๆจะเติมอย่างนั้นอยู่แล้วครับแบบปกติเติมชิวๆอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าสมมติว่ามันเป็น
แค้นเยอะอ่ะแค้นเยอะเติมเติมเท่าไหร่เติมแค้นเยอะ
โอ้ผมไม่รู้เลยครับ
โอ้โห
น่าจะ
แล้วแค้นเยอะ
สักห้า
เนี่ยไปบอกเขาอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็ไปหาแรงแค้นมาให้เรา
ไอพี่เปาไม่เกี่ยวเปาไม่เกี่ยวเปาไม่เกี่ยวห้าเลยเหรอโอ้โหมันเดี๋ยวห้าทุ่มมันมาใช่ป่ะส่งส่งไปเสร็จหาพี่ก็ได้แต่พี่เข้ามาดูด้วยเรียกเรียกเอแซ
เบียร์เบียร์อร่อยไหมพี่
อร่อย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 
พี่ได้กินยัง
แต่พี่แต่พี่ไม่ค่อย
มากนะ
พี่ไม่ค่อยได้กินเบียร์ดิเดี๋ยวนี้ใช่ครับ
มัน special มากเลยนะพี่ไอกระปุกนั้นอะ
ทำไมอะ special ยังไงครับ
เขาไม่ได้วางขายครับเขาให้คนที่เป็นแค่อันนี้แบบสมมติว่าเป็นร้านใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับที่แบบร้านโชห่วยใหญ่ๆที่สั่งเขาเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะให้
เอาเอามาให้ใหม่ได้ไหมอะอยากกินอีกอะ
ได้ครับเดี๋ยวผมต้องขอ
มันเป็นโคบูอะใช่ป่ะ
มันเป็นคลาสสิกปกติพี่
เหรอ
ใช่ครับ
ได้ได้เอามากินหน่อยนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับบอกพี่แล้วกันเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่มาฟังด้วยครับเจอกันครับ
ได้ครับพี่
สู้ๆครับครับผม